สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระกิ่งรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ เป็นปู่ทวดหลังเตารีดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่3นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่4นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ รายการที่5นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้จะมีเหมือนคาบทองแบบนี้นะคะ เป็นคาบปิดทองนะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนไหมคะ รายการที่7นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่8นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะปี2469นะคะ รายการที่9นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อไปนะคะปี2478นะคะ รายการที่10นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไหมคะ รายการที่11นะคะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่12นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่13นะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่14นะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อโสธรนะคะ เหรียญฉลุโรงยานะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่16นะคะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ วัดอโศก รายการที่17นะคะ เป็นพระพรหมสีหน้านะคะ ด้านหลังเป็นกงจักรนะคะ รายการที่18นะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ปี2482นะคะ รายการที่19นะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ขนาดห้อยคอนะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ มีค่าปิดทองนะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะ ปี 2518 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงปู่ทวด ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ ใต้ร่มเย็น รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญจอบที่ระลึกนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปทรงเสมานะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระ เนื้อคำข้าวนะคะ อันนี้คำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระพุทธเจ้า 5 พระองค์นะคะ หลวงพ่อเงิน นี่เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เกศเอียง รายการที่ 28 นะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีหูมีคราบรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้อกเป็นร่องแบบนี้นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นสมเด็จเกศชโย พิมพ์ 7 ชั้นนะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระปิดตาวัดรอนนะคะ ปี 2509 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญเสมาพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนครศรีธรรมราช ปี 2500 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ นั่งอยู่ใต้ร่มโพธิ์นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังเจดีย์นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นพระสมเด็จอกตลอดนะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ ลายธงชาตินะคะ องค์นี้มีฝังตะกรุดนะคะ 3 ดอก 3 สีแบบนี้เลยนะคะ ที่องค์พระเนื้อผิวสวยๆนะคะ ลายนิ้วมือคมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังฝังตะกรุด 1 ดอกนะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นพระปิดตาฝังตะกรุด 2 ดอกนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ รายการที่ 44 นะคะ นี่องค์นี้เนื้อผิวมีโรยมวลสารนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ มีค่าปิดทองโรยมวลสาร ฝังตะกรุดด้านหลัง1ดอกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พี่องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดปี 2537 นะคะ เหรียญเสมานะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ เนื้อผิวทองแดงนะคะ นี่ตัวหนังสือคมชัดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ นั่งพานชนะมารนะคะ ปี 37 นะคะ เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ